สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าครัวคือเก่า แต่ว่าเมนูมื้อนี้จะเป็นของหวานนะคะ พ่อตัดกล้วยมาแต่นาเครือหนึ่ง เฮาบ่มไว้ก็สุกแล้วล่ะค่ะ เว้าพื้นกล้วยน้ำว้านะคะ กินสดๆแบบนี้เลยก็มีประโยชน์ มีวิตามินสูงค่ะ แต่ว่าถ้ากินนำบ่ทันก็เอามาแปรรูปเป็นกล้วยตาก กล้วยอบ ขนม เป็นของหวาน เป็นเค้กก็ได้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาจะเฮ็ดกล้วยบวชชีนะคะ สูตรนี้หอมหวานมันค่ะ กลมกล่อม เนื้อกล้วยนี่หนึบหนับ บ่เละบ่แหลวนะคะ ขั้นตอนแรกเฮาจะตัดกล้วยตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วเอาไปต้มจัก 10 นาทีก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ 10 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เฮาตักกล้วยขึ้นมานอกน้ำเย็นไว้ค่ะ พอกล้วยเย็นโตแล้ว เฮาก็มาปอกเปลือกแบบนี้เลยนะคะ เนื้อกล้วยของเฮาก็จะฉ่ำมากๆเลยค่ะ เห็นเปลือกแตกออกแบบนี้บ่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เดี๋ยวเฮาจะปอกเปลือกออกให้เบิดเลย แล้วก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ให้พอดีคำเลยค่ะ มาค่ะ หั่นกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อกล้วยก็สวยๆ เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ค่ะ บัดนี้เฮาจะมาเฮ็ดน้ำกะทิกันนะคะ หางกะทิค่ะ เติมลงไป มีหลายใส่หลาย มีหน่อยใส่หน่อยค่ะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นติ ถ้ามักซดน้ำนี่ให้ใส่หลายๆค่ะ <laughs> เอาค่ะ เติมเกลือลงไปจักหน่อยนะคะ มักเค็มใส่หลายค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือละลายดี เอาปลาตะเพียนมาปล่อยเลี้ยงเลยบัดนี้ค่ะ <laughs> นี่คือใบเตยนะคะ ใส่ลงไปให้น้ำกะทิเฮาหอมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำตาลบักพร้าวจะดีมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คนไปนำเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ บัดนี้ก็เติมกล้วยลงไปเลยค่ะ กล้วยที่เฮาต้มแล้วนะคะ เอาลงไปตุ๋นในน้ำกะทินะคะ นี่ค่ะ โอ้ หอมแท้น้อบัดนี้ ช่วงนี้ใส่ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เติมลงไปเลย ให้ความหวานความหอมของกะทินะคะ แทรกซึมเข้าไปในกล้วยค่ะ โอ้ย คือเต็มหม้ออัดยัดแท้น้อ อันนี้ก็กล้วยหลายโพดนะคะ แถมปลาตะเพียนให้อีกตัวหนึ่งค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใส่ไฟอ่อนนะคะ ให้เดือดอ่อนๆ ไม่ให้เดือดพล่านเด้อ ให้พอเอาะๆก็พอนะคะ นี่ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ จักประมาณ 5 ถึง 10 นาทีค่ะ รับรองว่ากล้วยบ่เละนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายบัดนี้ค่ะ ราดหัวกะทิลงไปค่ะ นี่คนจักหน่อย น้ำกะทิเฮาจะขาวนะคะ แซ่บตัวบัดนี้ <laughs> แล้วแล้วเด้อค่ะ บัดทีนี้พร้อมที่จัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เอาจักถ้วยดีค่ะทุกคน สำหรับเมนูนี้พี่น้องให้จักดาวดีเนาะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าพี่น้องจะมีความสุขในการรับชมคลิปเด้อ ขอให้ทุกคนกินแซ่บนอนหลับหน้าใสมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ